สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จุ๊บแจง วิมลพันธ์ปิดฉากรัก ยี่สิบเอ็ด ปีสามีปันใจให้สาวสองจ่าย สองแสนแลกใบหย่าสามีก่อนหน้านี้เคยเป็นที่พูดถึงอย่างมากกับการหย่าขาดสามีโปรดิวเซอร์รายการที่อยู่กันมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีและมีแผนเตรียมจัดงานแต่งงานแต่ต้องมาพังเพราะจับได้ว่าแอบนอกใจไปชอบสาวสองถึงขั้นพาไปเที่ยวฮ่องกงโดยดาราคนดังกล่าวระบุว่าคือจุ๊บแจง วิมลพันธ์ชาลีจังหารดารารุ่นใหญ่ที่โด่งดังจากบทบาทในละครบุพเพสันนิวาสโดยเจ้าตัวเผยว่าเหมือนพี่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะจับได้พอจับได้เดือนพฤษภาคมมันเหมือนโลกนี้ทั้งใบพี่อยู่คนเดียวอยากจะหลับไปโดยไม่ตื่นแต่พอเราหันไปมองมีครอบครัวมีคนรอบข้างมีเพื่อนมีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นกำลังใจมันเลยทำให้เราฮึดสู้ค่ะมีวันหนึ่งปรากฏว่าเขาจองตั๋วไปฮ่องกงเราก็เอะใจเพราะชื่อไปกับผู้ชายแต่ชื่อเป็นผู้หญิงไปพักโรงแรมที่เราเคยพักทำให้เรารู้ว่าน้องคนนี้เป็นสาวสองที่เป็นน้องฝึกงานที่ช่องซึ่งตอนแรกๆน้องคนนี้ยังมาทักทายเราช่วงละครดังมาขอถ่ายรูปแล้วเขาจะบอกได้ยังไงว่าไม่รู้ว่าเราเป็นแฟนกับอดีตแฟนของเรามันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดครั้งแรกและครั้งที่สองเป็นผู้หญิงเราไปกราบเขากอดเขาขอกลับมาเป็นครอบครัวและมีครั้งสองต่อมาแต่ครั้งสามมันหนักสุดเราเลยรับไม่ได้และถามไปว่าแล้วเธอจะเอายังไงกับชีวิตคู่ของเราเขาก็บอกว่าเขาขอออกไปอยู่ข้างนอกแล้วกันขอไปใช้ชีวิตที่เขาเหลืออยู่คนที่เพิ่งเคยเจอกันแค่ สองสาม เดือนกับคนที่อยู่กันมา ยี่สิบ ปีมันไม่มีความหมายความผูกพันอะไรเลยเหรอรวมทุกข์ร่วมสุขกันมามันไม่มีความหมายเลยเหรอเขาบอกว่าคนนี้ถูกใจเขาชอบเขาชอบเด็กคนนี้มากของทุกอย่างคือชื่อเราเราก็บอกฉันให้เธอสองแสนแต่เธอต้องไปเซ็นใบหย่าให้ฉันเราก็บอกไปว่าถ้าเธอเซ็นใบหย่าให้ฉันฉันจะให้เธอสองแสนขอให้เธอเซ็นเขาก็บอกว่าแล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้าเซ็นใบหย่าแล้วเธอจะไม่โกงฉันมีต่อรองเราก็เลยบอกไปว่าทันทีที่เธอเซ็นใบหย่าฉันให้เธอแน่อย่างที่บอกเขาอยากจะออกไปใช้ชีวิตของเขาที่เหลืออยู่ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วและคงไม่มีทางได้กลับมาหรอกเพราะพี่ก็มีชีวิตที่ดีแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ